สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็มาพบกับท่านอีกแล้วใน คลิปที่ สิบสาม นี้ก็จะ ได้ บรรยาย พระพุทธศาสนสุภาษิตโดยย่อ เหมาะสำหรับ ประชาชนทั่วไป อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย และพระภิกษุสามเณร ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนของ เอ่อประโยค บาลี หนึ่งสอง แล้วก็กำลังเรียน นักธรรมชั้นตรี และก็เหมาะสำหรับ นักเรียนธรรมศึกษา ชั้นตรี ที่กำลังจะเข้าสอบ เพราะว่า ใช้หลักธรรม สั้นๆ เหมาะสำหรับ นักเรียนนักธรรมชั้นตรีชั้นประถมและมัธยม การบรรยายก็ใช้คำพูดแบบสั้นๆ ฟังเข้าใจง่าย ไม่ อมเนื้อความมาก แล้วก็ไม่ กระจ่างมากเอาให้พอดี ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธศาสนสุภาษิตบทว่า อัตตนาหิสุทันเตนะนาทังลปติ ทุลพัง ซึ่งแปลว่าผู้มีตนฝึกดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งซึ่งได้ได้ยาก อธิบายความหมายโดยย่อว่า คำว่ามนุษย์และสัตว์ ย่อมมีความกลัวเหมือนกัน แต่ สัตว์นั้นเมื่อกลัวแล้วก็วิ่งหนีหรือว่าหลบซ่อน ส่วนมนุษย์นั้นกลัวแล้วก็ชิดหาที่พึ่ง คือไปพึ่ง ภูตผีปีศาจผีสาง นางไม้เทวดา หรือภูเขาลำเนาไพร ซึ่งเข้าใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ เช่นการ เซ่นสรวงบูชา เพื่อเอามาเป็นที่พึ่ง เป็นที่เคารพนับถือ ส่วน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็สอนว่าตนนั้นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่สิ่งภายนอก ไม่ใช่เป็น วัตถุภายนอก ไม่ว่าจะเป็นอิฐปูนหินทรายต้นไม้ภูเขา ที่คนสมัยก่อนโบราณชอบเคารพนับถือภูตผีปีศาจ นั่นคือสิ่งภายนอก แต่ถ้าท่านผู้ใด ฝึกตนให้ดีให้งามให้ชอบ หมายความว่า ตนไม่มีปัญญาก็ฝึกให้มีปัญญาจะได้ไม่โง่ ตนเองไม่มีกรุณาก็ฝึกให้เป็นผู้ที่มีความกรุณา จะได้ไม่เป็นคนแล้งน้ำใจ เป็นคนมี ภัยมีพิษ ก็ฝึกตนเองให้เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ คนที่มีความบริสุทธิ์ก็หมายถึงมีทานศีลมีภาวนา คนมีศีลมีธรรมเป็นคนไม่มีภัยไม่มีพิษต่อบุคคลอื่น ก็ได้ชื่อว่าสร้างที่พึ่งให้แก่ตนเองได้ เข้าใจง่ายๆก็คือว่ามีปัญญาไม่โง่ มีกรุณาไม่แล้งน้ำใจ มีความบริสุทธิ์ไม่มีพิษไม่มีภัย ท่านทั้งหลาย วิธีฝึกตนนั้นมีหลายอย่าง ขอให้ท่านทั้งหลายเอาไปคิดดู ไม่ว่าท่านจะฝึกฝนตนให้มีความรู้ มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในในด้านใด ขอให้ฝึกให้ดี ให้งามให้เหมาะ แก่ความรู้ความสามารถของตน เราก็จะเป็นที่พึ่งของตนได้ ง่ายๆ เช่นอย่าง อยากจะทำอาหารให้อร่อย เราก็ต้องฝึกทำอาหารให้อร่อย อยากจะ เล่นกีฬาให้ให้เก่ง ได้ติดทีมชาติ เราก็ต้องฝึกตนเองให้เราเก่งใน การกีฬานั้นๆเป็นต้น ได้เขียนเป็นบทวจนะประพันธ์เพื่อเป็นการสนับสนุน สุภาษิตบทนี้ว่า คนและสัตว์ชื่อนี้เหมือนกันกลัวเอ่ย สัตว์กลัววิ่งหลบพลันซ่อนไว้ คนกลัว ยิ่งป้องกันเซ่นสรวงบูชาแฮ ที่พึ่งตนยอดเยี่ยมแน่แท้ปัญญา สรรพสัตว์ตัดโครมกลัวมัวหลบซ่อน มนุษย์วอนกราบไหว้ใช้เหตุผล พึ่งผีสางนางไม้ ช่วยตัวตน เกิดสับสนวุ่นวายให้หาย ให้หายกลัว ที่พึ่งอื่นหมื่นแสนยากแค้นยิ่ง ญาติมิตรมิ่งพึ่งได้ให้ช่วยเหลือ พึ่งพ่อแม่ดูแลแค่จุนเจือ ลูกเอื้อเฟื้อก่อเกื้อเพื่อแทนคุณ พึ่งตนเองเร่งฝึกฝนอดทนเถิด ปัญญาเกิดเลิศล้ำนำสุขสม เมื่อมีทุกข์ใช้ปัญญาพาอบรม ทุกอย่างสมมุ่งหมายทั้งกายใจ ฝึกตนเองดีแล้วจะคลาดแคล้วหมู่ภัยพาล ปัญญาฝึกสันดานจิตเบิกบานผ่านปีกาล ที่พึ่งซึ่งได้ยากเพราะลำบากฝึกตนนาน ชีวิตและการงานสำเร็จผลเพราะฝึกตน มีตนฝึกฝนดี เด่นรุกีศีลวิมล ตนเองบันดาลผลปัญญาชนสาธุการ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีต่อท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ